สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปจะมาสรุป2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็3ตัวนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายก่อนหวยออกเนาะ ที่ลงไว้ให้2คลิปแรกคือ2ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็3ตัว คลิปนี้ก็จะมาสรุปให้นะคะ ก็ เพื่อนๆเห็นกันเนาะ อันนี้คือ2ตัวล่างสีดำนะคะ แล้วก็2ตัวบน2ตัวบนสีเขียวนะคะ ก็ อย่างละ30ชุดเนาะ2ตัวล่างแล้วแอดก็ มาจับให้แล้ว2ตัวเด่นเป็นตัวเด่นตัวรองตัวกันนะ เดี๋ยวแอดจะ วาง เลขนะคะ อันนี้นะคะแอดก็ใช้ เขียนมาใบเดียวกันเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองกระดาษ อันนี้ก็คือ2ตัวล่าง เอา2ตัวล่างก่อนเนาะเดี๋ยวแอดอ่านทวนเนาะ เด่น รองกัน เพื่อนๆเห็นกันชัดเนาะเพราะแอดบังให้แล้ว คือเป็นช่อง ให้เลย ทีเดียวเลยไม่ต้องหากระดาษไปวางตรงนู้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เห็นกันไหมเอ่ย โอเคนะเดี๋ยวแอดอ่านทวนเนาะ2ตัวล่างนะคะ ก็มี85 97 84 91 82 42 75 94นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ชุดนะคะ เด่นนะคะ8ชุด ต่อมา ชุดรองนะคะ96 06 46 87 98 02 41 76 90นะคะเพื่อนๆ90 8 9ชุดนะคะ9ชุดนะคะลองนะคะ เพื่อนๆ ช่องที่3กันทุนนะเพื่อนๆจะเล่นหรือไม่เล่นกันแล้วแต่หรือจะเล่นแค่ตัวเด่นตัวรักเนาะแต่แอดก็ลงให้เนาะ ก็มี98 80 04 07 47 92 95 81 87 01 45แล้วก็71 72นะคะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย9 10 11 12 13ชุดนะคะ กันทุนเนาะ13ชุด เพื่อนๆแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะอ่าน2ตัวบนแล้วเนาะ โอเคเนาะแอดก็จะปิด เพื่อจะได้ไม่ เลขไม่นั่นกัน จะได้เห็นชัดๆเลยเน้นให้เลย อันนี้คือ2ตัวบนนะคะ16กุมภาเนาะ แอดก็สรุปเด่นรองกันมาให้เลยนะคะเดี๋ยวแอดก็จะอ่านทวนให้นะคะเพื่อนๆอันนี้แอดก็จะบังเลขทุกเลขให้เลยก็จะได้ไม่นั่นเพราะแอดใช้กระดาษใบเดียวกันเนาะ เพื่อนๆเห็นชัดเนาะ ก็มี3 4ในชุดเด่นนะคะ38 54 58 32 31 51และ18 1 2 3 4 5 6 7 8ชุดเด่นนะคะ เด่นนะคะ8ชุด ต่อมาชุดรองนะคะเพื่อนๆ ก็มี35 37 64 74 04 52 57 08นะคะ ลอง8ชุดเท่ากันเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นชุดกันทุนเนาะ ชุดกันทุนก็ มี84 36 30 42 41 56 50 82 86 87นะคะ อย่างนี้ก็คือเลขเบิ้ลเนาะก็ที่แอดบอกว่ามีแอดได้เด่น10หน่วยมาก็มี5มี8มี3มี4แอดก็เลยจับไปให้นะเพื่อนๆซื้อกันไว้บ้างเนาะ ชุดกันทุนนะคะ ก็มีเท่าไหร่ล่ะ8 9 10ชุด10 11 12 13 14ชุดนะคะเพื่อนๆ กันทุนนะคะเพื่อนๆแอดเขียนไว้กันทุน โอเคนะคะเพื่อนๆแคปนะเดี๋ยวแอดจะ อ่าน3ตัวบนเลยเนาะที่แอดสรุปมาให้ จากที่แอดลงไปให้ โอเคเนาะ เราก็มาดู3ตัวบนกันเนาะ3ตัวบนนะคะ แอดปิด2ตัว เพื่อนๆก็ถ้าดูไม่ทันก็กลับไปดูอีกรอบแล้วกดหยุดเอาเนาะ เพราะแอดก็วางนะให้ดูนานหน่อย โอเคนะคะ3ตัวบนนะคะ แอดนะข้อมูลตั้งไว้บนโต๊ะเลยเพราะเป็นคนไม่เรียบร้อย เวลาจะหามาบอกให้เพื่อนๆหากระดาษอยู่นั่นแหละนี่เลยเขียนใบเดียวกันเลย ก็เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะสูญหายไปไหนอยู่ในกระดาษใบเดียวกันเนี่ยแต่อาศัยเอามาปิดเอาเนาะ คงไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็3ตัวบนนะคะจาก เด่นรองกันทุนนะแอดก็จะอ่านทวนนะแอดได้หลักร้อยมาก็ให้ไปแล้ว ในคลิป3ตัวบนเนาะหลักร้อยแอดก็ตั้งตามหลักร้อยแล้วก็10หน่วยที่แอดได้มาเนาะ ก็มีชุดเด่นนะคะเพื่อนๆมี519 531 539 514 596 589 549 537 563 534นะคะ ชุดเด่นนะคะเพื่อนๆแอดเขียนให้เลยเด่นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดนะคะแอดทำเท่ากันเลยนะเด่นรองกันทุน10ชุดเนาะ ชุดรองนะคะ ก็มี039 503 574 507 580 509 561 579 584 504นะคะ10ชุดเท่ากันเนาะ ต่อมาชุดกันทุนนะคะเพื่อนๆ กัน ทุน กันทุนแอดก็ 073 083 504 564 583 601 526 032 603 และ 623 นะคะเพื่อนๆ ชุดกันทุนเนาะ เพื่อนๆแคปเลยนะคะ แอดอ่านครบแล้วนะคะ30 ชุด เพื่อนๆเล่นกันก็คือโต๊ดไว้มั่งนะคะ ถึงยังไงก็ให้ได้แค่ว่าทุนคืนก็ได้ถ้าหวังแบบตรงๆเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆแอดก็สรุป เรียบร้อยแล้วนะคะ2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจก็ค่อยๆเปิด ทวนดูใหม่เนาะ แอดก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ต้อนรับ เที่ยวปีใหม่จีน แล้วก็อะไรวาเลนไทน์นะคะ ถึงจะมาช้ากว่าตรุษจีนกับวาเลนไทน์วันสองวันก็โอเคเนาะต้อนรับวันวาเลนไทน์ต้อนรับปีใหม่จีน ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาดูและกดติดตามแอดนะคะ ขอบคุณค่ะ